เคยเคยไปเจอพายุฝนตกหนักอะนะนักท่องเที่ยวดีใจเริงละโอ้โห เราเราเองอะ <laughs> ตื่นกลัวนี่เขาดีใจตื่นเต้นมากไม่เคยเจอไงฮะลมพายุแบบโอ้อย่างเงี้ยโอ้ดีใจสนุกสนานถ่ายรูปโอ้โหมีอยู่ครั้งเคยเจอโอ้
ไม่เป็นไรได้
แต่นี่ไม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 ่มีลมเลยนะเย็นสบายพี่พี่
รับข้างบนดีกว่าเชิญครับ เดี๋ยวแม่ก่อนเลยครับ ระวังเหล็กนะครับ ระวังเหล็กตรงนี้ด้วย
ครับผมเราเด็กครับค่อยๆก้าวครับ
เชิญเลยครับ นั่งก่อนเลยนะครับ รับรับหยิบเสื้อชูชีพ
ค่อยๆก้าวนะครับ พื้นมีแต่ระดับนะครับ พื้นมีแต่ระดับนะครับพื้นมีแต่ระดับนะครับพื้นมีแต่ระดับนะครับ
ระวังเหล็กนะครับแม่ระวังเหล็กข้ามเหล็กมา
แขนมาหน่อยนะครับ
อ่านั่งแบ่งซ้ายขวาเลยนะครับนั่งแบ่งซ้ายขวานะครับ
ระวังครับ ระระวังระวังโทรศัพท์นะครับ ระวังโทรศัพท์นะครับ
โทรศัพท์เก็บนะฮะ โทรศัพท์เก็บไว้ในกระเป๋าก่อนนะครับแม่ครับ
ระวังโทรศัพท์นะครับผม
เข้าข้างในก่อนนะครับล็อกเสื้อชูชีพซ้ายมือขวามือก่อนนะครับ
ครับระวังโทรศัพท์นะครับหล่นน้ำหาไม่เจอเลยนะจ๊ะ
ชูชีพแค่สวมก็พอนะครับ
โอเคครับ ซื้อใหม่ที่ไปบอกไม่เป็นไรซื้อใหม่แหม
เดินไหม
โอเคครับผม
นั่งก่อนนะครับรับชูชีพคนละ
ครับ
ค่อยๆเดินนะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆเดินนะครับ
หนึ่งตัวก่อนเลยนะครับแม่แม่ก่อนนะครับ แม่ระวัง
อ๋อนี่นี่กินเบียร์มา
แม่นั่งก่อนเลย
กินเบียร์ที่แข็งแรง
เชิญครับเดี๋ยวรับชูชีพขั้นละหนึ่งตัวครับแบ่ง
พี่บอกแซวไม่หยุด
ระวังนะครับมีพื้นมีแต่ระดับนะครับ
แบ่งนั่งซ้ายขวานะครับ นั่งแล้วอย่าลุกนะครับเพราะเรือมันจะได้ balance นะครับ
ครับไปไปไปด้านหลังก่อนครับ
ไปด้านหลังก่อนนะครับแม่ไปด้านหลังก่อนนะครับ
ครับเดินไปด้านหลังก่อนครับผม
ด้านหลังไม่ต้องกลัวเมาเรือนะครับ
ค่อยๆนะครับ
ไม่เมาไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ไม่ได้กินเบียร์ก็เมาหรอรับเสื้อชูชีพคนละหนึ่งตัวก่อนนะครับเชิญครับเบียร์
ค่อยๆนะครับ
ฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับ
อันนี้นับคณะมาจากจังหวัดสระบุรีนะครับ ผมทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบท่านนะครับแต่ล่องเรือทั้งหมดห้าสิบท่านก็หกสิบท่านนะครับหกสิบท่านนะครับก็เลยเราล็อกได้รอบละประมาณสามสิบนะครับก็เลยแบ่งเป็นสอง
ได้ครับได้ครับพี่ ผมไม่ให้พี่กลับเลยให้พี่พัก
เป็นสองรอบนะครับผม
นับแล้วได้แค่ยี่หก
เอาแล้วหายไปไหนสองเลย
สองก็คือแม่ตูไม่ไป แล้วไม่ไปอีกคนนึง
ก็ครบ
ครบจะไปไหมอยากไปล่องไหม
ไม่ใส่มันก็ต้องล็อกนะไม่ล็อกจะใส่มีความหมายอะไรอ่ะ
คุณแม่ครับ ขออนุญาตอย่างนี้นะครับ ใส่ชูชีพเสร็จแล้วนั่งเฉยๆก่อนนะครับ อย่าลุกไปไหนนะครับ เพราะเรือมันจะเอียง เสื้อชูชีพสวมไว้เฉยๆไม่ต้องไปรัดแน่นมาก เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแล้วหน้าตาเขียวเดียว
อันนี้เหลืองเลย
เหลืองเลยนะครับ
มีเพื่อนไม่ไปคนหนึ่ง
มีเพื่อนไหมใครไม่ไปคนหนึ่งไหมครับ
ไม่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 รู้
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
มีคนหนึ่งเขาบอกเขาว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่กล้ามา
อืม
ที่อยู่บ้านเจ๊เจงอ่ะ
โอเคนะครับท่านใดสนใจก็มาล่องเรือกันที่ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณบุรีได้นะครับผม
โอเคจบ